สวัสดีครับสวัสดีครับตอนนี้ผมก็ต้องเตรียมตัวไปที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับวันนี้พูดถึงเรื่องครับ ที่คนถามกันบ่อยๆว่ามีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องรปภ.นะที่รักษาชีวิตของอดีตนายกอาเบะไม่ได้นะฮะก็มีการถกเถียงกันครับว่าเพราะอะไรผมไปดูข้อมูลกันนะเขาถกเถียงกันเฮ้ยก็มีนะเชิญหนังสือพิมพ์ผู้เชี่ยวชาญต่างๆเกี่ยวกับเรื่องอะไรต่างๆเนี่ยมาคุยเกี่ยวกับเรื่องรปภ.ระบบของรปภ.ญี่ปุ่นเนี่ยมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นบางคนก็บอกว่ารักษาได้บางคนก็บอกว่ารปภ.เลวร้ายมากตำรวจไม่ไหวเลยตำรวจเนี่ยต้องนะฮะคอขาดโดนไล่ออกแน่นอนอะไรประมาณนี้เขาเล่ากันนะฮะผมก็มีเวลาอยู่ประมาณแป๊บเดียวประมาณ10 นาทีครับคนที่นะฮะที่เป็นประโยชน์เนี่ยจะเล่าให้เพื่อนฟังแล้วกันนะฮะ มาดูกันว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะของบางคนก็บอกว่านะครับ คนส่วนใหญ่ผมจะบอกว่ารปภ.มันเลวนะฮะตำรวจไม่ไหวเลยดูแลไม่ดีปล่อยไปละเลยแต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเพื่อนๆนะคนส่วนใหญ่เนี่ยมาพูดเนี่ยเพราะเป็นคนที่นั่งเป็นผู้บริหารอยู่ในห้องแล้วเราก็ดูมุมมองอีกมุมหนึ่งผมว่านั่งคิดนะมันมีอีกมุมหนึ่งซึ่งนะฮะ อาจจะ ต้อง สงสารรปภ.เหมือนกันนะฮะเพราะตอนนั้นเนี่ยรปภ.เนี่ยในประเทศญี่ปุ่นเนี่ยไม่มีปืนนะในประเทศญี่ปุ่นไม่มีการมีปืนมาก่อนเลยไม่มีใครคิดว่าจะสร้างปืนได้แล้วตรงที่ทุนอาเบะเขาอยู่เนี่ยมันอยู่ ในรั้วที่เป็นเหล็กนะฮะแล้วพวกรปภ.เนี่ยคิดเลยว่าคนส่วนใหญ่ถ้าจะฆ่ากันสมัยก่อนเนี่ยต้องใช้มีดหรือใช้ดาบแล้วเขาคุณอาเบะเนี่ยอยู่ในนะ อดีตนายกอาเบะเนี่ยอยู่ในรั้วที่เป็นนะที่เป็นเหล็กเนี่ยจะข้ามได้ต้องปีนข้ามไปเพราะฉะนั้นรปภ.เนี่ยเขารู้ว่ามันไม่น่าจะเข้ามาได้นะทุกคนก็จะอยู่ข้างๆอยู่แล้วถามว่าปืนเป็นไงฮะเวลายิงนัดแรกปั้งนะฮะ มีคนถามว่าทำไมไม่เข้ามากอดคุณอาเบะนะคุณไม่เข้ามาออกกอดกันเลยนะฮะเพื่อนเข้าใจใช่ไหมจริงๆแล้วเขามันมี การคิดอยู่หลายมุมนะฮะมีการคิดอยู่หลายปั้งก็คือเป็นการหลอกล่อให้คนตกใจแล้วคนก็ตกใจก็ได้พอตกใจแล้วไม่สามารถรู้ได้ว่านะฮะ ผู้ร้ายเนี่ยมันมีกี่คน1คน2คนคนพอดีมีเขาเรียกอะไร มีคดีเกิดขึ้นแล้วถึงมารู้ว่ามี1คนแต่จริงๆแล้วอาจจะนะฮะมีหลายคนก็ไม่สามารถเดาคาดเดาได้และนะฮะ ดังนั้นเนี่ยเกิดอะไรขึ้นครับ เวลามาปั้งขึ้นมามีเสียงดอกไม้ไฟอาจจะคิดว่าเป็นดอกไม้ไฟเขาไม่เคยมีใครรู้จักว่าเสียงนี่คือเสียงปืนนะเพื่อนๆทุกคนเราเรียนรด.มาที่ประเทศไทยคุณยังไม่รู้เลยว่าเสียงนี้เสียงมันมีควันออกมาเนี่ยควันมันเยอะเป็นพิเศษนะฮะควันปืนธรรมดาไม่ได้เพื่อนดูคลิปที่ผมลงไปดูเนี่ยผมลงไปแล้ววันก่อนนะมีดูคนดูมันเกือบ2 ล้านคนนะเกือบ2 ล้านคนเพื่อน ใครได้ดูแล้วบ้างยกมือขึ้นนะฮะเป็นควันที่โอ้โหขโมงมาเฮ้ยมันเป็นแล้วอาเบะก็นัดแรกก็ อย่างนี้ด้วยไงนะฮะนึกว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นไม่เคยคิดว่าใครไม่คนในญี่ปุ่นไม่เคยคิดว่ามันเป็นปืนไง นะฮะแล้วก็เสร็จแล้วอะไรมันก็จะมีคนแบบว่ามาหลอกให้ยิงปืนปั้งให้เกิดเสียงไอ้พวกนี้ก็พวกรปภ.ไม่จับนี่แทนที่เขาจะ มาปกป้องคุณอาเบะนะฮะเขาคิดว่ามันไม่คิดว่าเป็นปืนไงฮะและไม่ใช่ <coughs> แล้วมาพูดถึงเรื่องเป็นปืนเนี่ยนะฮะ จะบอกอย่างว่าในช่วงรู้จักเพื่อนๆจอห์นเอฟเคนเนดีไหมฮะก็คือประธานาธิบดีของอเมริกาถูกลอบสังหารเมื่อประมาณ50 ปีก่อน60 ปีก่อน นะฮะยิงสมองก็คือยิงจากไกลๆเนี่ยยิงจากเพื่อนๆเห็นจากข้างบนเนี่ยลงข้างล่างเนี่ยเล่นอย่างเงี้ยเพื่อจะปราศัยยังไงก็แล้วแต่นะฮะของญี่ปุ่นเนี่ยวิธีการปราศัยนะฮะก็คือการมาพูดต่อหน้าคนข้างนอกเนี่ยมันต่างกับอเมริกาต่างกับที่อื่นยังไงฮะของอเมริกาทรัมป์เนี่ยเพื่อนๆรู้ไหมเขาทำไงที่เขามาแบบว่ามาปราศัยต่อหน้าฝูงชนเยอะๆเนี่ยเขาทำไงเพื่อนๆเคยคิดมาก่อนไหมฮะเคยรู้ไหมฮะคำตอบคือเขาเล่นให้นะฮะฝูงชนเนี่ยนะเข้ามาในที่ที่หนึ่งนะเป็นประตู เข้ามาเป็นประตูแล้วก่อนเข้าเนี่ยมีการเช็คร่างกายเช็คอาวุธเช็คอะไรเรียบร้อยแล้วเข้าไปอยู่ในสถานที่เป็นสนามใหญ่ๆนะหลังนั้นเป็นสนามใหญ่ๆขึ้นมาแล้วเนี่ยนะฮะ แล้วรอสักประมาณ10 นาที30 นาที50 นาทีแล้วค่อยให้ทรัมป์หรือผู้นำของประเทศเนี่ย <coughs> ขึ้นมาบนเวทีหรือมาจับมือกันนั่นก็คือมีการตรวจเรียบร้อยแล้วไม่มีอาวุธไงไม่มีอาวุธไม่มีอะไรเลยนะแต่ตอนนี้ครับเป็นไงฮะของประเทศญี่ปุ่นคือเอาคนที่แบบใหญ่ๆโตๆดังๆเนี่ยมาพูดต่อหน้าฝูงชนไงนะมันเป็นไม่ได้ยากนะครับ <coughs> เวลาเขาพูดต่อหน้าฝูงชนถึงคนไม่ได้อยู่ใกล้กันนะแต่ก็มีคนลอบยิงได้อยู่ดีลอบยิงได้อยู่ดีเพื่อนๆได้ยินนะก็คือแบบว่าอยากจากเนี้ยจากยิงไปเนี่ยเห็นคนเห็นหัวไหมฮะยังไงก็ยิงได้อยู่ดีนะเพราะฉะนั้นเนี่ยระบบของการดูแลของประเทศญี่ปุ่นเนี่ยนะฮะ เขาไม่เคยคิดอย่างนี้มาก่อน <coughs> แล้วก็สงสารพวกรปภบอกว่าเขาบอกว่าเฮ้ยรปภมี commentator นะคือนักคอมเมนต์บอกว่าสามารถแก้ไขได้พวกรปภเหี้ยเลวอะไรเงี้ยจริงๆแล้วเป็นมุมของรปภเนี่ยอาจยากนะตอนแรกผมก็เข้าใจตอนแรกผมเข้าใจเพื่อนๆทุกคนนะรปภไม่ไหวเลยระบบไม่ได้เรื่องเลยคนก็น้อยนะฮะรู้ไหมว่ารปภเนี่ยเขาจ้างเท่าไหร่ พวกตำรวจพวกอะไร มาดูพิเศษเนี่ยมาให้รองนายกมาไม่รองอดีตนายกมาหรือคนดังๆเนี่ยที่เป็นสสมาเนี่ยนะจะมายืนแบบเนี้ยนะฮะธรรมดาเลยเขาเพิ่มเงินอีกประมาณ 5,000 เยนเองนะ 5,000 เยนก็คือประมาณ500 บาทอย่างเงี้ยถ้าเทียบกับค่าของประเทศไทยนะฮะประมาณนั้นเพราะฉะนั้นก็น่าสงสารอยู่ครับเพราะฉะนั้นอีกไม่นานนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงครับ นะเดี๋ยวผมจะมาเล่าเรื่องวิธีการเปลี่ยนแปลงของประเทศญี่ปุ่นยังไงนะฮะเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้เขาสร้างระเบิดกันได้แล้วสร้างปืนกันได้แล้วและผมกำลังจะบอกอีกเรื่องนะเพื่อนๆน่าสนใจและเป็นเรื่องที่น่าเป็นห่วงครับ ผู้ว่าชัชชาติ ผู้ว่าชัชชาติเนี่ยท่านเป็นคนติดดินมากนะฮะผมเคยเจอท่านนะฮะก่อนที่เป็น มีการบรรยายผมเคยขึ้นไปบนเวทีให้กับท่านนะฮะโอ้ท่านทำงานติดดินมากตรงเนี้ยผมพูดแล้วขนลุกเพราะอะไรครับ คนที่คนดีเนี่ยนะจะมีคนอิจฉาคนดีจะเป็นคนกลั่นแกล้งแบบว่ามันขัดขากันนะท่านทำได้ดีเนี่ยที่ผ่านมาเป็นไง ที่ผ่านมามันทำงานแบบเบาๆไม่ได้ ลงไปพื้นที่จริงแต่มีคนในยังไงฮะคนในข้างในอาจจะเกลียดท่านเพราะนั้นเพื่อนๆต้องเป็นหูเป็นตาคอยดูแลท่านครับ นะคนดีต้องคอยดูแลครับคอยดูแลนะฮะเพื่ออะไรครับเพื่อแต่ต้องเป็นห่วงนะมันถ้าเราออกมาปราศัยต่อหน้าคนเนี่ยมันหลบไม่ได้หรอกมันยิงอยู่จากหอคอยที่หลงที่นี่ที่นั่นได้เสมอนะฮะเพราะนั้นเนี่ยผมรู้เลยว่าท่านชัชชาติเนี่ย น่าจะนะรู้แล้วแล้วก็รู้ตัวเองว่าตัวเองก็เป็นเรื่องที่ น่ากลัวอยู่เหมือนกันแต่ว่าผมรู้เลยท่านยอมเสียชีวิตต่อหน้าฝูงชนในหน้าที่ผมว่างั้นฮะ ก็ ต่อไปนี้ประเทศไทยประเทศญี่ปุ่นก็มีการเปลี่ยนแปลงเดี๋ยวผมพรุ่งนี้ผมจะมาเล่าอีกเรื่องนะฮะว่าเดี๋ยวเวลาไม่พอนะเดี๋ยวผมเล่าอีกเรื่องนึงเกี่ยวกับเรื่องนะครับหลังจากที่เกิดคดีนี้แล้วประเทศญี่ปุ่นจะเปลี่ยนยังไงผมจะมาเล่าให้เพื่อนฟังนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเดี๋ยวผมจะ <laughs> ยังไม่เวลาไม่พอเลยฮะ จะมาเล่าว่าเปลี่ยนแปลงยังไงและสำหรับคนที่ ยังไม่ได้ดูคดีที่เกิดขึ้นผมลงคลิปไปแล้วนะคนดูประมาณเกือบ2 ล้านคนนะคลิปที่เหตุผลของการ นะฮะเกิด อะไรอ่ะเกิดการลอบฆ่าเนี่ยเขาทำยังไงนะลอบยิงเขาทำไงแล้วก็จิตวิทยาของนะฮะ ผู้ร้ายจิตวิทยาของ นะครับไอ้ คนเนี้ยเขามีจิตวิทยายังไงผมพูดไปแล้วรอบหนึ่งนะเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมถึงญี่ปุ่นแล้วถ้ามีเวลาจะมาเล่าอีกเรื่องนึงว่าหลังจากที่เกิดเหตุการณ์นี้ประเทศญี่ปุ่นเขามีการเปลี่ยนแปลงยังไงและมีการเปลี่ยนวิธีการยังไงนะฮะก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับบ๊ายบายผมมีไปแล้วอุ้ยไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว ไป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 